ข้าวเช้าข้าวเช้า <coughs> คุณแม่บอกไม่หิวไม่หิวกินเถอะกินเถอะ <coughs> เอ้ย แต่เราก็หิว
เดี๋ยวกินเนี่ยเนี่ยเหรอ
อาหารเสริม
กินอาหารเสริม
อ้าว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  ยายไม่กินเดี๋ยวหนูกิน
อืม
อืม นั่งเฝ้าอยู่นี่แหละไม่ต้องไปไหน
หนูกินแต่แต่หนูหนู
หนูหนูท้องลาย หนูท้องลายหรือหนูท้องขาว
อ่ะ
อืม ขาวข้างนอก
เนี่ยก่อนเนอะ แอน
คั่วไข่ใส่น้ำแก้ว คั่วไข่ใส่ฟักทองเนาะ อ่ะ เลย
นั่นสาธุ
อืม
สาธุ
สาธุอีกละ
ไปโทรไปบอก
อืม
ไปบอกพ่อบอกแม่ไปว่าโอ้ยโอ้ยแดงจะตายว่าซื่นน่ะ
กินข้าวได้พี่น้องเด้อ
อืม
คั่วไข่ใส่ฟักทอง
แดง
<coughs> วันนี้ฟักทองทำงานกับไข่ ฝนมันตก พี่น้อง แม่ค้าก็ว่าออกมาฝนตกแม่ค้าก็ไม่ออกมา แม่ค้าก็กลัวฝนพี่น้องเอ้ย อืม แม่ค้ากลัวฝน ขนมเส้นยังมีอยู่ เดี๋ยวไปนึ่ง
สาธุ
อืม
เออเดี๋ยวสุขอ่ะ
อืม
มันโทรไปบอกไอ้แม่ว่า เออ มันตายก็ไปจีไปเผาไปแล้วอันนี้ว่ะ
ไผ
โอ้ยแดงแดงที่ตายว่านั่นน่ะ
ไผโทรไปบอกไอ้แมว
ว่าในอมว่า เอ เบไปแหละ
มาเกี่ยวยังกับไอ้แมว เกี่ยวยังกับไอ้แมว มันถูกกันกะ
ใจอีใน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 เอาอัน เออ มันมันตายก็ เอาไปจีไปเผาไปแล้วฮะหน่อยว่ะที่มันเป็นคนดีเลยมันหนีไปเองกะ
อืม ไปวายเพิ่นแม่นแม่นบอกโห่ จำมาเรื่องอื่น
อันนี้ปานายอุ้มได้ปานาย ว่าเป็นโทรไปบอก
จำเอาเรื่องอื่นมาใส่เรื่องนี้กะเรื่องนี้เขาไม่ใจนี่เรื่องนี้เขาเป็นคนดีเขาคนทำมาหากิน
อืม
เอาเรื่องอื่นมาใส่เรื่องนี้กะ จำผิดกะคุณแม่
เปิดมาเผยแดงตุน
เออผัวไผ่กับจังเตอะอืมมามามาเอาอาปาก
อืม
อืมเนี่ยจะพากิน
กิน อัน
อืม อืมเมื่อเช้ากินอาหารเสริมลืมกินอันนี้อ่ะ อ่ะอืมอืมอืม
อืม
อย่าแกลูก
กินได้เหรอ
กินมาได้อืม อืม
อืมอืม
อืมกินเลย ให้กินข้าวไม่ยอมกินอ่ะ
อืม
อืม กินได้ โรคเก้าโรคสิบเนี่ย อืม อืม โรคเก้าโรคสิบ อ่า กินกินกินเดี๋ยวแม่ค้าอย่าไปเก็บผักบุ้งไปเผาผักบุ้ง
อืม
แม่ค้าผักบุ้งจะไปเผาผักบุ้ง อืม อืม ขี่รถซิ่งเอาไว้นะ ใช่นะขี่รถซิ่งเอาไว้นะ
ไอ้ขุงแม่ได้ขุงเอ้ย
แมนแมนจักรยานซิ่ง
เอ๋
อืมโอ้ยน้องอืม หมดแล้วโอ้ยหายหมด หมดกระลำไป มันจะเน่าแล้วเน่าแล้ว โอ้ย ดีนะน่ะหนูเอามาพอก่อนน่ะ โอ้ด่ะ ห้ามกินเด้อนี่เด้อ
เจอ
เออหนอนยัวเยียยัวเยีย พูดอ่ะพูดอ่ะพอแล้วพอแล้ว
เจอ มันเข้าในอ่ะ
พอละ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 
เอ้ยเอ้ย
อุ้ย
ดูยายยายแหละ
อยู่ยายอยู่ยายนี่อืมห้ามกินนะ เอานี้ละถ้าบอกเอานี้ยายจะเข้าปาก
กินหมดยอมกินน้ำตุย
มันเป็นหนอนนั่นน่ะ ไม่ใช่หนอนแมลงวันนะ เพ่งเพ่งตัวขาวๆน่ะ เป็นหนอนเพ่งตัวขาวๆ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มันเป็นหนอนหนอนเพ่งตัวขาวๆ
คนกี้กู อืม
พี่น้องเอ้ย นี่นะ ถ้าบอกกินวันนี้อยู่ไม่ได้แล้ว เอาอันนี้
อืมแบบนี้นะ
เอาช้อนตักอันนี้ดีแล้วเนี่ยเอาช้อนตัก
เออกินแล้วกินแล้ว มันกัดต้องนี่นี่
โอ้ยยังให้กินก่อน
กินหมดยอมกินน้ำตุย
ยายก็กินหนอนวันนั้นน่ะบอกว่าให้กินว่าให้กินอ่ะปอกมาเกี้ยง ใส่จานไว้บอกจะกินจะกิน
เออนั่นน่ะ ฮะ
หืม
เป็น ผ้าเหลืองผ้าแหลงเนี่ย
พี่น้องไว้แล้วก็ไปเนาะไปเนาะเอาไปไปไป ไปเด้อพี่น้อง ยังมาไป